จะเป็นการบรรยายในเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคม ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณธีรวัฒน์เหล่าสมบัติ นักพัฒนานวัตกรรมฝ่ายนวัตกรรมเพื่อสังคมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนนะครับ สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับผม
ครับผมเชิญเลยครับ
ได้ยินชัดเจนใช่ไหมครับผม
ชัดเจนครับครับผม
ครับผมครับผมแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมธีรวัฒน์ เหล่าสมบัตินะครับผมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ นวัตกรรมเพื่อสังคมครับคือไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการเพื่อสังคมนะครับแต่ว่าเรื่องนี้คือเป็นนวัตกรรมด้วยทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเกริ่นนำคร่าวๆครับเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมนิดนึงว่า ทาง NAA ครับเขามองนวัตกรรมยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สกรีนนะครับผม ครับผม โอเค เข้าใจว่าทุกท่านน่าจะเห็นนะครับผม ครับผมก่อนอื่นเลยครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าทาง NAA ครับคือจริงๆแล้วเราเป็นหน่วยงานที่ทำงานภายใต้กระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับซึ่งเป็นกระทรวงที่ตั้งเข้ามาใหม่ครับเป็นการควบรวมระหว่าง มหาลัยแล้วก็กระทรวงวิทยาศาสตร์เดิมนะครับผมซึ่งภารกิจของทาง NAA ครับหลักๆเลยก็คือเป็นการ ผลักดันให้เกิดนวัตกรรมขึ้นมาครับซึ่งฝ่ายของผมเนี่ยครับก็จะเป็นฝ่ายนวัตกรรมเพื่อสังคมครับก็ต้องการที่จะผลักดันตัวนวัตกรรมเพื่อสังคมครับให้เกิดขึ้นมาจริงๆกลไกต่างๆเรามีมากมายครับที่เข้ามาช่วยเหลือในตัวโครงการตัวนี้ครับผมซึ่ง ในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของนวัตกรรมเพื่อสังคมเป็นหลักนะครับผม ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปดูเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการเลยครับผมอยากจะให้นิยามนิดนึงครับว่านวัตกรรมเนี่ยมันคืออะไร ผมเข้าใจว่าทุกท่านครับพอจะได้ยินมาเยอะแล้วแหละครับคำว่านวัตกรรมเนี่ยครับคือหลายคนเนี่ยครับได้ยินว่าเอ๊ะอะไรสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันก็คือนวัตกรรมอะไรที่ เพิ่งสร้างขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยครับที่มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับอันนี้ก็เรียกว่านวัตกรรมเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับคือนวัตกรรมเนี่ยมันก็มีนิยามของมันอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าก็พูดไปก่อนละว่านวัตกรรมเนี่ย จริงๆแล้วครับคือมันก็จะมีแนวทาง หลักๆอยู่3ส่วนด้วยกันนวัตกรรมเนี่ยมันเกิดจากการใช้องค์ความรู้ ประกอบด้วยความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำให้เกิดคุณค่าขึ้นมาเราจะเห็นว่าในประวัติศาสตร์ของเราครับคือมีพวก งานประดิษฐ์คิดค้นหรืองานวิจัยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่งานวิจัยเป็นงานคิดค้นขึ้นมาครับโอเคมันอาจจะเป็นการใช้ความรู้มีความคิดสร้างสรรค์ที่เข้ามาประกอบด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถเอาไปใช้ให้เกิดคุณค่าขึ้นมาได้ครับอันนี้ก็ไม่เรียกว่านวัตกรรมครับผม จริงแล้วบางครั้งเนี่ยครับนวัตกรรมเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของปัญหาก็ได้ครับผมปัญหาส่วนใหญ่แล้วในโลกเราเวลาเกิดวิกฤตหรือเกิดปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้ขึ้นมาครับผมเราก็จะต้องมีการพัฒนา solution หรือกระบวนการสักอย่างเพื่อจะไปตอบโจทย์หรือไปแก้ปัญหาพวกนี้ให้มันได้ครับผม สิ่งตรงนั้นที่สร้างขึ้นมาถ้าเกิดว่าเป็นกระบวนการใหม่ๆที่สามารถตอบโจทย์แล้วก็สร้างเขาเรียกว่า impact หรือว่าผลกระทบในวงกว้างได้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่านวัตกรรมนะครับผมทีนี้ครับเรื่องของนวัตกรรมครับคือบางทีมันเป็นการ มองอีกมุมหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดว่าบริบทของพวกสิ่งที่มันไฮเทคหรืองานวิจัยอะไรพวกนี้ครับมันอาจจะไกลตัวจากชาวบ้านหรือคนทั่วไปที่เข้ามาฟังนะครับนิดนึงบางทีครับนวัตกรรมครับมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองเดิมก็ได้อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างนี้เรื่องการต่อแถวแต่ก่อนเนี้ยคือเราต่อแถวเป็นแถวยาวเรียงกันไปนะครับก็ใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ คนนี้มาต่อแถวเนี้ยค่อนข้างที่จะลำบากหลังๆมาก็มีการจัดคิวให้เป็นการต่อแถวแบบ ซิกแซกครับไปมาพื้นที่ก็จะลดลงการต่อคิวก็จะไม่ยากขึ้นครับผมแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะเป็นการพัฒนาเป็นระบบจองผ่านแอปพลิเคชันหรืออะไรพวกนี้ครับอันนี้คือมุมมองที่มันเปลี่ยนไป เวลาที่เราเห็นปัญหาเห็นมุมมองเห็นแนวคิดที่จะแก้ปัญหาครับเราก็ต้องใช้เรื่องขององค์ความรู้ครับซึ่งองค์ความรู้ส่วนใหญ่เนี่ยครับจะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้หรือไม่เป็นวิทยาศาสตร์ก็ไม่เป็นไรขอให้มันมีกระบวนการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะรับรองได้สามารถที่จะ เขาเรียกว่าแอปพูฟได้ว่ามันเป็นจริงนะมันเกิดขึ้นได้นะครับผมเข้ามาเสริมตรงนี้ครับมันก็สามารถสร้างทำให้เกิดนวัตกรรมขึ้นมาได้ครับผม ทีนี้ปรับนิดนึงจากคำว่านวัตกรรมคราวนี้เรามาดูเรื่องของนวัตกรรมเพื่อสังคมบ้าง คำว่านวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับคือมันอาจจะฉีกมาจากเดิมนิดนึง เราจำได้ใช่ไหมครับว่า นวัตกรรมนี้เกิดจากการใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คุณค่าทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาทีนี้ครับนวัตกรรมเพื่อสังคมครับเราจะมองในเรื่องของประโยชน์เพื่อสังคม จริงๆครับคำว่านวัตกรรม บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับนวัตกรรมทางสังคมหรืออะไรพวกนี้ครับจริงๆมันจะทำให้สับสนนิดนึงครับสิ่งที่ NA มุ่งหวังแล้วก็อยากจะเห็นนะครับมันก็คือนวัตกรรมเพื่อสังคมหมายความว่ามันก็คือนวัตกรรมครับที่เอาไปใช้แล้วทำให้เกิดประโยชน์ทาง เพื่อสังคมขึ้นมาครับผม การที่จะทำให้เกิดผลกระทบทางสังคมได้ครับมันต้องไปดูในเรื่องของตัวชี้วัดนิดนึงก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในสังคมว่า เวลาที่เราจะทำธุรกิจหรือทำนวัตกรรมอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยเราบอกว่ามันคือนวัตกรรมเพื่อสังคมเราต้องบอกให้ได้ว่าใครคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของตัวนั้นแล้วก็บอกได้ว่าเวลาเราทำไปแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไงครับผมคือนวัตกรรมเพื่อสังคมต้องวัดได้นะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะว่าเนี่ยผมทำนวัตกรรมเพื่อสังคมผมทำดีนะผมทำเนี้ย แต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามันจะดีขึ้นยังไงอันนี้ก็คือยังไม่ใช่เพราะฉะนั้นแนวคิดในการทำนวัตกรรมเพื่อสังคมเนี่ย ต้องวัดแล้วก็ประเมินได้ด้วยนะครับผม นะครับ ทีนี้ครับการเป็นผู้ประกอบการนวัตกรรมเพื่อสังคมครับง่ายๆเลย คือ ถ้าเกิดเราเป็นผู้ประกอบการที่ทำนวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจเราจะมองอยู่2อย่างด้วยกันก็คือ1คือเรื่องของต้นทุนที่เกิดขึ้น2ผลกำไรที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเราจะทำนวัตกรรมเราต้องประมาณการตัวต้นทุนให้มันโอเคที่สุดเพื่อไม่ให้เราลงทุนเยอะเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดความผิดพลาดทางธุรกิจ2สิ่งที่เราจะดูก็คือเรื่องของการโกรธเรื่องของผลกำไรที่จะเกิดขึ้นอันนี้คือเศรษฐกิจเขามองกันแค่นี้ สิ่งที่เขาโฟกัสก็คือผลกำไรของเขาเขาทำเพื่อขายขายแล้วต้องสร้างรายได้อันนี้คือเศรษฐกิจ แต่ถ้าเกิดว่านวัตกรรมเพื่อสังคมเราต้องมองอีกมุมนึงครับ ต้องกระจายออกมาเลยผลกำไรต้องมีไหมมีแน่นอนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมองอย่างมากเลยครับผมก็คือเรื่องของชุมชนหรือว่าที่ผมบอกครับก็คือ stakeholder ถ้าเกิดพูดถึงนวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับคือเราต้องมองเลยครับว่าเวลาเราจะทำตัวธุรกิจเพื่อสังคมนวัตกรรมเพื่อสังคมเราต้องมองว่าใครได้รับประโยชน์นอกจากเรา นะครับการที่ถ้าเราเป็นแค่ผู้ประกอบการคนหนึ่งเป็นธุรกิจ SME ครับไปทำงานจ้างคนเข้ามาอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่านวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับก็คือว่าเราได้แค่คนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าธุรกิจ SME ที่เราทำ โอเคอาจจะเป็นการสร้างงานกลุ่มใหม่ให้กับชุมชน จริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้แต่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชุมชนตรงนั้นอยากให้ เศรษฐกิจของชุมชนดีขึ้นอยากให้ รายได้ของชุมชนเพิ่มขึ้นนะครับหรือมันเกิดปัญหาในชุมชนเราเข้าไปแก้ไขตรงนี้ครับเวลาที่เราคอนเน็กกับชุมชนหรือสิ่งรอบข้างครับอันนี้เขาเรียกว่านวัตกรรมเพื่อสังคมเพราะว่ามันไม่ได้มองแค่ผลประโยชน์แค่คนคนเดียวแต่เป็นการกระจายผลประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับผมอันนี้ก็คือผู้ประกอบการเพื่อสังคมครับต้องมองในจุดนี้ครับเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ว่าเราต้องไม่ทำเพื่อคนเดียวเราต้องกระจายไปจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เป็นการต้องมา declare กันนะครับว่าเอ๊ะเรากระจายไปมากกระจายไปน้อยขนาดไหนนะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของผลกำไรตอบแทนอันนี้คือเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันเศรษฐกิจเขามองเรื่องผลกำไรเขาดูว่าเอ๊ะเขาจะเติบโตยังไงบ้างเขาจะมีโอกาสทางธุรกิจยังไง การทำนวัตกรรมเพื่อสังคมหรือธุรกิจเพื่อสังคมครับมันก็ต้องมองด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเรามองกลับไปในเรื่องของ กิจการเพื่อสังคมสมัยก่อนเรามองตัวอย่างอย่างเช่นมูลนิธิครับแหล่งรายได้ของเขาส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการบริจาค การที่เขาไม่สามารถที่หารายได้เพิ่มเติมขึ้นมาได้ครับมันทำให้เวลาที่เขารันโครงการหรือทำโครงการอะไรครับ คือมันจะมีขีดจำกัดอยู่ มันจะทำให้ พอจุดหนึ่งที่เงินบริจาคนี้ไม่เข้ามาโครงการที่เขาทำเนี่ยครับทุกๆปีครับมันอาจจะหยุดไปมันอาจจะชะงักไปสุดท้ายแล้วเนี่ยครับมันพอมันไม่ทำให้เกิดความต่อเนื่องครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหรือผลลัพธ์ที่เราต้องการคาดหวังที่จะเกิดขึ้นครับมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง การที่ทำธุรกิจเพื่อสังคมมันเป็นการบิดมุมมองหนึ่งครับจาก กิจการเพื่อสังคมเดิมๆครับมาทำเป็นธุรกิจธุรกิจต้องมีผลกำไรผลกำไรที่เรามองครับอาจจะไม่ต้องมากมายถึงกับโอ้ ถ้าเป็นสตาร์ทอัพครับโอ้ growth ปีละ100เท่าหรืออะไรเงี้ยครับไม่ต้องขนาดนั้น ขอแค่กำไรที่เราได้ครับทำให้ธุรกิจเราอยู่ได้แล้วก็มัน balance กับต้นทุนของเราที่เราทำไปที่เราลงทุนเข้าไปครับอันนี้ก็คือนวัตกรรมเพื่อสังคมอยากจะให้ทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าจะมาขอโครงการหรือว่าจะพัฒนาโครงการนะครับอยากให้ keep in mind หรือว่าคิดไว้เลยครับว่ามันต้องมีตัวนี้มีจุดนี้นะครับว่าเอ๊ะเราต้องสร้างกำไรขึ้นมาด้วยสร้างไม่ได้เราก็ต้องมีแหล่งเงินทุนอะไรสักอย่างมา support ให้โครงการมันยั่งยืนหรือมันไปต่อได้นะครับผม ทีนี้ครับส่วนสุดท้ายเลยสิ่งสำคัญเลยเรื่องของการทำนวัตกรรมเพื่อสังคม ทุกครั้งที่ทำนวัตกรรมหรือคิดค้นขึ้นมาแล้วบอกว่ามันคือสังคมนะครับ ต้องตอบให้ได้นะครับว่าโครงการของเราเนี่ยคือมันส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมยังไง โครงการเพื่อสังคมครับถ้าเกิดตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมหรือแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยตรงอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้ใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าโครงการไหนก็แล้วแต่ครับที่ทำขึ้นมาแล้ว มันเกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้ไม่เรียกว่านวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับ อย่างน้อยๆโครงการที่ทำขึ้นมาที่มองว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อสังคมครับ ต้องไม่ทำให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ผมยกตัวอย่างครับ โครงการหนึ่งครับเป็นโครงการเรื่องของการทำเกษตรต้องการที่จะเพิ่มผลผลิต ของสวนทุเรียนครับ วิธีการของเขาก็คือการใช้ตัวสารเคมีกระตุ้น นี่คือเป็นสารชีวเป็นสารเคมีชนิดใหม่ที่คิดค้นขึ้นมาเลยทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์แต่เวลาที่ไปทรีตสวนทุเรียนหรือว่าไปใส่ให้ต้นทุเรียนแล้วเนี่ย ต้นทุเรียนโอเคเติบโตได้ดีขึ้นสร้างผลผลิตได้มากขึ้นติดลูกได้มากขึ้นแต่ว่าสารเคมีพวกนั้นชะล้างลงในดินไหลลงสู่แหล่งแม่น้ำ พอไปวัดจริงๆปุ๊บเกิดโลหะหนักที่เพิ่มขึ้นหรืออะไรพวกนี้ครับมันกลายเป็นส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมันเป็นกลายเป็นการทำลายสังคมในทางอ้อมมากกว่าครับผมเพราะฉะนั้นแล้วโครงการที่เข้ามาครับขอให้ดีแคร์นิดนึงหรือว่า สามารถอธิบายได้ครับว่าโครงการเรา ถ้าทำให้เกิดผลดีต่อสิ่งแวดล้อมก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำให้เกิดผลดีต่อสิ่งแวดล้อมต้องอธิบายให้ได้นะครับว่ามันไม่เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมครับผมอันนี้ก็คือหลักๆครับแนวคิดในการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมครับคือคิดอยู่3ส่วนตรงนี้ครับ ให้อยู่ในตัวเชิงธุรกิจเลยครับก็คืออย่างแรกครับ สิ่งที่เราทำมันต้องไม่ได้แค่เราคนเดียวนะต้องได้กลุ่มอื่นหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มอื่นด้วยก็คือได้ชุมชนด้วยครับอย่างที่2โครงการที่ทำครับมันต้องมีผลกำไรเกิดขึ้นนะมันไม่ใช่ว่าทำแล้วก็ปีนี้ทำปีหน้าติดลบติดลบเรื่อยๆสุดท้ายโครงการก็จะเจ๊งไปมันก็รันไม่ได้ครับ เสียแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือต้องดีแคร์ให้ได้นะครับว่าโครงการที่ทำนะครับ มันตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมจริงไหมมันมีผลต่อสิ่งแวดล้อมไหมครับผมจริงๆแล้วเรื่องของ กระบวนการพวกนี้ครับมันมีวิธีการวัดอยู่ถ้าเกิดว่าเราจะทำโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคมจริงๆครับผมอยากให้ลองนิดนึงครับลองคิดดูว่าเอ๊ะปัญหาที่เราจะทำขึ้นมาเนี่ยคือมันคืออะไรเอาปัญหาครับเป็นโจทย์ตั้งต้นจริงๆบางครั้งอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้อาจจะเป็นการต่อยอดจากจุดเดิม คำว่าการต่อยอดจากจุดเดิมเนี่ยแสดงว่าจุดเดิมเนี่ยเอ๊ะมันเดินต่อไม่ได้หรือมันเดินช้ามันโตไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าปัญหากันปัญหาในเชิงของนวัตกรรม นะครับ เพื่อที่จะพัฒนามันขึ้นมาเอาตรงนั้นนะครับเป็นจุดตั้งเราตั้งวัตถุประสงค์ขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะต้องการที่จะแก้ปัญหาตรงนั้น แล้วต่อมาค่อยหากระบวนการซึ่งกระบวนการที่เอามาพัฒนาหรืออะไรพวกนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับ คิดไว้เสมอว่ากระบวนการที่มันจะสำเร็จได้จริงๆครับมันต้องมี สิ่งที่พิสูจน์ได้ ถ้ามีวิทยาศาสตร์รองรับก็ดีถ้าไม่ใช่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นกระบวนการการจัดการหรืออะไรเงี้ยครับ อยากจะให้งานวิจัยเบื้องต้นครับเป็นตัว support หรือสนับสนุนนะครับว่า มันเกิดขึ้นได้จริงนะไม่ใช่ว่าเป็นกระบวนการที่เรา แค่คิดขึ้นมาลอยๆอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงหรือมันเป็นไปได้หรือไม่ได้ครับอยากจะต้องให้มีงานวิจัยหรือมีผู้เชี่ยวชาญครับมาช่วยกันปรึกษานะครับให้เห็นว่ามันสามารถเป็นไปได้นะครับถึงจะเอามาใช้ในกระบวนการการแก้ปัญหาครับ สุดท้ายแล้วเรื่องของผลกระทบเชิงสังคมครับ พอเราตั้งจุดประสงค์ ใช้กระบวนการแล้วจริงๆครับเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมที่ดีนะครับเราต้องตั้งจุดประสงค์ ตรงจุดประสงค์ครับเราต้องหาตัวชี้วัด หาตัวที่จะวัดมันให้ได้ครับอย่างเช่นว่า เราเข้าไปชุมชนนี้ต้องการที่จะทำให้ชุมชนนี้ครับมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ก่อนอื่นก่อนที่จะทำโครงการพอเราได้กระบวนการครบแล้วนะครับเราไปหาตัวที่จะวัดก่อนเราบอกว่ารายได้งั้นเราต้องไปวัดก่อนนะครับว่ารายได้ก่อนที่เขาจะทำโครงการนี้เขามีเท่าไหร่ พอเราดำเนินโครงการไปเรียบร้อยแล้วผลออกมาปุ๊บสุดท้ายแล้วเราลองมาวัดดูว่าเอ๊ะรายได้ที่เราคิดว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงมันจะต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงไหมมันถึงจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมที่ดีได้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมมองแนวคิดทั้งหมดนะครับ สั้นๆนะครับว่าเอ๊ะเวลาที่เราจะทำนวัตกรรมเพื่อสังคมเนี่ยเราต้องคิดอะไรบ้างนะครับผม โอเค ครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัวโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคมครับที่ทาง NA ครับเราเคยสนับสนุนไปนะครับผมซึ่งจริงๆครับโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคมที่ทาง NA ร่วมกับทางที่ปรึกษาแล้วก็ identify ออกมาหรือแยกออกมาได้เป็น9หัวข้อด้วยกันนะครับผมหัวข้อแรกๆครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดการภัยพิบัติเรื่องของน้ำอาหารและพลังงานเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืนแล้วก็ เรื่องของสิ่งแวดล้อมครับหัวข้อแรกนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมหรืออะไรพวกนี้ครับเป็นการตอบโจทย์ในตรงนั้นครับหัวข้อที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของเมืองแล้วก็การใช้ชีวิตแล้วก็สังคมนะครับผม ก็เป็นเรื่องของสวัสดิการสังคมการจ้างงานสวัสดิการสังคม เรื่องความเป็นเมืองเรื่องภาครัฐและการศึกษานะครับผมอันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการ ใช้ชีวิตในสังคมนะครับผมแล้วก็หัวข้อสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของสุขภาพนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพการท่องเที่ยวนะครับผมอันนี้ก็คือ9หัวข้อหลักๆของทาง NA ที่เรา identify ออกมาถ้าเกิดว่ามีโครงการไหนที่จะมาขอทุนหรืออะไรเงี้ยครับลองคิดดูว่าเอ๊ะโครงการเราอ่ะตอบโจทย์ตรงไหนบ้างใน9หัวข้อนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างครับว่าแต่ละโครงการเนี้ย9หัวข้อเนี้ยมันมีรูปแบบยังไงบ้างซึ่งโครงการบางโครงการนะครับเดี๋ยวมันอาจจะเป็นบริบทในเมืองนิดนึง บางครั้งก็อาจจะใกล้เคียงกับชนบทเดี๋ยวลองดูนะครับแล้วลอง ประยุกต์ลอง adapt ดูกับตัวโครงการของเราที่เราคิดจะขอเข้ามาครับว่ามันตรงมันมากน้อยขนาดไหนหรือมันจะปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้างนะครับ อย่างโครงการแรกครับที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของสวัสดิการการจ้างงานและสวัสดิการสังคม โครงการแรกนี้เป็นการทำแอปพลิเคชันให้กับคนตาบอดสามารถเข้าไปดูหนังได้พร้อมกับคนปกติครับผมซึ่งปัญหาสังคมเนี่ยเขามองว่าคนตาบอดเนี่ยปกติแล้วเนี่ย เขาได้ยินแค่เสียงนะครับตาเขาไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เขาเข้าไปดูในโรงหนังเขาจะได้ยินแค่เสียง ปกติแล้วเขาบอกว่ามันก็มีเสียงอยู่แล้วนี่ในโรงหนังมันก็ไม่เห็นเป็นไรแต่ว่าเวลาที่ตัวละครนะครับทำพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันไม่มีการบรรยายคนตาบอดเขาเข้าไปดูเขาก็ไม่ได้รับอรรถรสอย่างเต็มที่ครับโครงการนี้ก็ต้องการที่จะทำตัวแอปพลิเคชันเป็นเสียงบรรยายครับว่าเอ๊ะตัวละครกำลังทำอะไรอยู่อะไรพวกนี้ครับทำให้คนตาบอดเนี่ยได้อรรถรสที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ผลกระทบที่เขาคาดหวังครับคนตาบอดเนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงสื่ออะไรพวกนี้ครับได้เท่าเทียมกับคนปกติอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นในสิ่งที่เขาต้องการจะทำจริงๆแล้วเนี่ยเขามองว่าคนตาบอดก็เป็นคนคนหนึ่งในสังคมต้องการที่จะได้สิทธิเท่าเทียมกับคนอื่นการใช้สื่อหรืออะไรพวกนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งคือคนเราปกติครับเราก็ต้องการดูชมภาพยนตร์ต้องการรับฟังข่าวสารหรืออะไรพวกนี้เท่ากันหมดเลยทำไมคนตาบอดเขาจะไม่ต้องการนะครับผมอันนี้ก็คือมุมมองในแนวคิดของเรื่องของสวัสดิการสังคมนะครับผม อันที่สองครับเรื่องของสุขภาพครับผมอันนี้ก็เป็นโจทย์ในเมืองเหมือนกันครับผมก็คือว่าสุขภาพอย่างตัวโครงการนี้เขามองว่า ผู้สูงอายุในเมืองครับเวลาที่เกษียณแล้วหรืออะไรพวกนี้ครับโอกาสที่เขาจะหากิจกรรมทำหรือว่าได้ออกจากบ้านเนี่ยมันน้อยมากมันต่างจากชนบทที่ลูกหลานอยู่แถวบ้านเดินหากันไปเจอกันอะไรเงี้ยทุกวันแต่คนในเมืองครับเขามีปัญหาบางครั้งผู้สูงอายุครับอยู่คนเดียวอยู่ตัวคนเดียวครับซึ่งตรงนี้ครับมันทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิต ทางโครงการนี้เขาทำแอปพลิเคชันขึ้นมาทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะหากิจกรรมทำได้นัดเจอกันระหว่างผู้สูงอายุมีทางบริษัทเป็นคนช่วย manage ในเรื่องของกิจกรรมให้เกิดความปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมซึ่งสิ่งที่เขามุ่งหวังนะครับอยากจะยืดอายุผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงอายุครับ ปกติถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาอยู่บ้านอย่างเดียวครับสุขภาพจิตเขาย่ำแย่โอกาสที่เขาจะติดเตียงครับเป็นไปได้สูง ปกติแล้วเนี่ยผู้สูงอายุจะติดเตียงสักประมาณ60กว่าๆจนถึง70ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าใช้แอปพลิเคชันนี้ได้มีโอกาสออกไปสู่กิจกรรมต่างๆเนี่ยเขาก็หวังว่าจะยืดอายุ ตรงช่วงนั้นครับให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ติดเตียงเร็วเกินไปครับภาระการใช้จ่ายของครอบครัวก็จะลดลงครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของด้านสุขภาพครับ เรื่องของภาครัฐและการศึกษาบ้างทีนี้มันมีโครงการหนึ่งครับ เราจะเห็นว่าทุกวันนี้ เป็นยุคของดิจิทัลแล้วโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับมันต้องมีการสอนในเรื่องของการเขียนโค้ดการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งบางโรงเรียนที่ห่างไกลครับโอกาสที่ครูเขาจะไป ไป train หรือไปอบรมเกี่ยวกับการกระบวนการพวกนี้มันเป็นไปได้ยาก ถ้าเขาเข้ามาครับก็ต้องเข้ามาใน โซนกรุงเทพเมืองใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยครับทำให้เขาขาดโอกาสที่จะเข้ามาครับโครงการนี้เขาจะพัฒนาแพลตฟอร์มที่จะช่วยอบรมครูครับสามารถที่จะพัฒนาตัวรูปแบบการสอนรูปแบบใหม่ๆครับขึ้นมาครับผมซึ่งสิ่งที่เขามุ่งหวังเนี่ยก็คือต้องการกระจายความรู้พวกนี้ครับให้กับครูในชนบทครับทำให้เรื่องของระยะทางหรืออะไรพวกนี้ครับไม่เป็น barrier ในการพัฒนาการศึกษาต่อไปนะครับผม ทีนี้มาเรื่องของการท่องเที่ยวบ้าง อันนี้เป็นโจทย์ในเมืองเหมือนกันอันนี้ก็คือว่าในเมืองครับถ้าเกิดว่าท่านไหนเคยมาแถววัดพระแก้วครับ ตรงนั้นนะครับจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเยอะเลยซึ่งแหล่งท่องเที่ยวหลักๆครับก็คือวัดพระแก้วแล้วก็วัดอื่นๆต่างๆที่ดังๆครับ ตรงนั้นนะครับจะเป็นแหล่งที่มี เขาเรียกว่าเงินสะพัดครับค่อนข้างเยอะในแถวกรุงเทพครับผมแต่ว่าเงินพวกนั้นครับก็กระจายสู่ผู้ประกอบการรายใหญ่ๆครับคือไม่มีโอกาสเลยที่ชุมชนละแวกรอบข้างครับที่เขาจะ ทำให้เกิดรายได้หรืออะไรพวกนี้ขึ้นมาครับผมซึ่งโครงการนี้เขาไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน สิ่งดีๆที่มันซ่อนอยู่ในชุมชนครับเขาหยิบยกมันขึ้นมาเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มระบบออนไลน์ครับทำให้คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าใจได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วนอกจากวัดพระแก้วนอกจากวัดที่ต่างๆที่เราไปเงี้ยเอ๊ะมันมีที่อื่นอีกนะ ซึ่งพอไปเที่ยวชุมชนได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ได้รูปแบบการท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ รายได้เองก็กระจายเข้าสู่ชุมชนอันนี้เป็นมุมมองสำคัญเลยในการมองในเรื่องของชุมชนถ้าเกิดว่าจะทำโครงการอะไรก็แล้วแต่ครับอยากจะให้มีมุมมองนิดนึงว่าไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการรายเดียวที่ได้ประโยชน์แต่ต้องให้ชุมชนรอบข้างหรือว่ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราครับได้รับประโยชน์ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งครับผมทีนี้มาดูเรื่องของโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้างครับผมที่ผมบอกครับว่าทุกโครงการครับทำแล้วเนี่ยต้อง อย่างน้อยถ้าไม่ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมครับก็ต้องบอกได้ว่าเอ๊ะมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะอย่างโครงการตัวนี้ครับ ก็เป็นการตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมโดยตรงเขาบอกว่าปัญหาเศษขยะขยะมูลฝอยในเมืองครับส่วนใหญ่เลยเนี่ย มันเกิดจาก ขยะเศษอาหารนะครับปกติแล้ว พวกขวดพลาสติกเอยกระดาษเอยหรืออะไรเลยเนี่ยมันไม่ใช่ขยะมันสามารถรีไซเคิลได้มันเอาไปใช้ต่อได้มันเอาไปใช้ใหม่ได้มันเข้ากระบวนการได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ทิ้งรวมกันกับเศษอาหารนะครับสุดท้ายแล้วขยะพวกนี้มันจะเน่าเหม็น ทำให้มันไม่สามารถรีไซเคิลเข้าระบบได้อันนี้มันคือปัญหาที่เกิดขึ้นในเมือง ในกรุงเทพครับขยะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเป็นเศษอาหารพวกนี้ครับที่ไปทับถมกับพวกขยะรีไซเคิลโอกาสที่เขาจะเก็บออกมาทำเป็น ขยะรีไซเคิลเนี่ยน้อยมากต้องรอให้แบบไปทิ้งแล้ว คนเก็บขยะเข้าไปดูเข้าไปรื้อออกมาครับทำให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะครับเขาเลยคิดค้นในเรื่องของ ตัวเครื่องย่อยเศษอาหารขึ้นมาในครัวเรือนครับซึ่ง แทนที่จะเอาไปทิ้งในถังขยะครับเอาเศษอาหารพวกนี้ครับมาทิ้งลงในเครื่องแล้วเครื่องนี้จะช่วยบดย่อยแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อปรับปรุงรูปแบบจนกลายเป็นคล้ายๆกับวัสดุทดแทนดินนะครับใช้ในการปลูกพืชได้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับผม ทีนี้เป็นเรื่องของพลังงานบ้างอันนี้อาจจะใกล้ตัวเข้ามาในชุมชนนิดนึงนะครับผมอย่างตัวโครงการนี้ครับเขาทำอยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็คือว่าที่ขอนแก่นตอนนั้นนะครับที่ชุมชนนั้นนะครับ ที่ชุมชนนะครับ อันนี้เป็นของที่ขอโทษนะครับอันนี้เป็นที่เชียงใหม่ครับผม ก็คือที่ชุมชนครับก็คือมีปัญหาเรื่องของมูลสุกรครับมูลสุกรเวลาที่ไปเลี้ยงที่ไหนก็แล้วแต่ครับมันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของกลิ่นเหม็นขึ้นมาครับผมซึ่งส่งผลเสียทั้งสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็ประชาชนรอบข้างครับผม ก็ โครงการนี้ครับเขาก็เข้าไปแก้ปัญหาโดยการทำตัวระบบไบโอแก๊สครับเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นในมูลสุกรแทนที่จะทิ้งมูลสุกรลงมาในแหล่งชุมชนหรือฝังกลบหรือทำให้มันเกิดกลิ่นเนี่ยก็ทำเป็นระบบไบโอแก๊สแทนแล้วแก๊สที่ได้ครับก็ฟีดให้กับชุมชนให้ชุมชนครับไป บริหารจัดการลดภาระค่าใช้จ่ายของชุมชนลงในเรื่องของการซื้อแก๊สหุงต้มครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งครับอีกโครงการหนึ่งที่ใกล้เข้ามาในชุมชนกันอันนี้เป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับผมก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาไปเจอในชุมชนว่าชุมชนที่เขาเลี้ยงปลาดุกนะครับเขามีปัญหานิดนึงก็คือว่ายิ่งเลี้ยงเยอะ ผลผลิตเขาก็ตกต่ำแล้วก็เรื่องของราคาผลผลิตก็ไม่ได้ครับยิ่ง ผู้เลี้ยงเยอะขึ้นเนี่ยครับ ราคาที่พ่อค้าคนกลางรับซื้อครับก็จะกดลงเรื่อยๆกดลงเรื่อยๆจนทำให้เกิดปัญหาหนี้สินอะไรพวกนี้เข้ามาผู้ประกอบการเลยเข้าไปร่วมกับทางกลุ่มผู้เลี้ยงปลาดุกครับพัฒนาตัวรูปแบบการเลี้ยงใหม่ทำให้ปลาดุกเนี่ยมีโอเมก้า3ขึ้นมาแล้วก็ทำการแปรรูปผลิตภัณฑ์ครับให้อยู่ในรูปแบบอื่นๆที่สามารถที่จะพร้อมทานหรือว่าสามารถส่งออกที่ไปยังประเทศต่างๆได้อันนี้ผมว่าตรงกับบริบทของทางโครงการทางเชียงใหม่ค่อนข้างเยอะครับถ้าเกิดว่าใครที่ทำหรืออะไรพวกนี้ครับอยากจะให้ลองปรึกษาทางอาจารย์นิดนึงครับอยากจะหาตัวนวัตกรรมหรือวิทยาศาสตร์หรืออะไรแล้วแต่ครับมารองรับตัวโครงการของเราแล้วก็ช่วยพัฒนาให้มันเกิดขึ้นจริงครับคือแค่บางทีครับเรามีแนวคิดในการพัฒนาอย่างเดียวครับมันอาจจะไม่พอครับอยากจะให้มีวิทยาศาสตร์หรือความคิดสร้างสรรค์พวกนี้ครับเข้ามาร่วมด้วยนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งครับ ครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างในเมืองเหมือนกันครับที่เป็นตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นเมือง ถ้าเกิดว่า ในชนบทนี้อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ในเมืองครับเรื่อง วัดหรืออะไรเงี้ยครับ วัยรุ่นส่วนใหญ่เนี้ยไม่เข้าแล้วเป็นอะไรที่มันล้าสมัยไปแล้ว ตัวโครงการนี้ครับคือเขาต้องการที่จะเอาเรื่องที่ล้าสมัยครับที่วัยรุ่นคิดว่าเอ๊ะมันใช้ไม่ได้แล้วแหละ มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นน่าสนใจแล้วเนี่ยเข้ามาประยุกต์ปรับเปลี่ยนใหม่แทนที่จะเป็นบทสวดธรรมดาที่ให้วัยรุ่นเนี่ยเข้ามาฟังนะครับเขาเปลี่ยนใหม่เป็นรูปแบบ 3D mapping ก็คือยิงเลเซอร์ไปที่ผนังนะครับทำให้ดูตื่นเต้นน่าสนใจแล้วก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับเขาแปลงบทสวดพาหุงครับพาหุงที่ว่าชัยชนะของพระพุทธเจ้าทั้ง นี้ครับ ทั้ง7ประการนะครับเข้ามาแปลงเป็นรูปแบบการสอนรูปแบบใหม่ครับซึ่งวัยรุ่นทำให้วัยรุ่นนี้เข้ามาสนใจค่อนข้างมาก ประมาณช่วงปีที่แล้วครับเรื่องนี้ครับค่อนข้างดังเลยครับผมแล้วก็ทำให้เกิดการตระหนักว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยครับจริงๆไม่ใช่แค่พุทธศาสนาครับคือทุกศาสนาเลยจริงๆแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้เก่าไปตามกาลเวลาหรอกมันคือเรื่องที่มันสอนอยู่ในชีวิตนี่แหละมันสามารถปรับเปลี่ยนหรืออะไรให้ใช้กับบริบทของชีวิตเราได้ครับผมอันนี้ก็เป็นการสร้างการตระหนักรู้ครับผมในเรื่องของความเป็นเมืองครับผมแล้วก็โครงการสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ใกล้เข้ามานิดนึงก็คือเป็นเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินอันนี้ทำอยู่ที่ น่าจะเป็นชัยนาทนะครับผมตัวโครงการนี้ก็คือว่า เขามีปัญหาครับในพื้นที่นี้อันนี้เป็นอบตเลยครับเขามีปัญหานิดนึงว่าเอ๊ะ ที่พื้นที่ของเขาเนี่ยทุกๆปีครับเวลาเข้าสู่หน้าฝนหรือเรื่องของ ช่วงที่พายุเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีเรื่องของน้ำท่วมขังเนี่ยกระจายเข้ามาค่อนข้างเยอะครับเขาเลยต้องหาวิธีการในการแก้ปัญหาครับโดยใช้รูปแบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินธนาคารน้ำใต้ดินมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ครับคือเขานอกจากที่จะคิดไอเดียขึ้นมาว่าโอเคใช้ธนาคารน้ำใต้ดินแล้วเนี่ยก็มีการร่วมมือกับทางอาจารย์มหาลัยครับในการวิเคราะห์ในเรื่องของการทำแผนที่ น้ำใต้ดินด้วยครับว่าเอ๊ะจุดไหนที่ควรจะเหมาะในการวางแล้วมันทำให้สามารถที่จะรับน้ำเก็บน้ำได้แล้วก็กระบวนการในการทำเนี่ยครับมันไม่ทำให้เกิดสารพิษตกลงไปในน้ำครับอันนี้ก็คือจริงๆครับมีแนวคิดมีกระบวนการอันนี้ถูกต้องแล้วแต่ว่าต้องหาวิทยาศาสตร์ครับเข้ามารองรับด้วยเพื่อให้โครงการครับมันมีความเป็นไปได้แล้วมันตอบโจทย์จริงๆ นะครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ครับว่าโครงการนะครับที่นำเสนอมาอาจจะมีบางโครงการที่อาจจะประยุกต์เข้ากับแนวคิดของทางบริบทของทางเชียงใหม่หรือว่าทางภาคเหนือตอนบนเนี่ยครับได้แต่ว่าก็อาจจะมีหลายโครงการครับที่อาจจะดูเป็นแนวทางก็ได้ว่าเอ๊ะเนี่ยในเมืองเนี่ยเขาทำประมาณนี้จังหวัดอื่นๆเขาทำประมาณนี้ เราที่เราทำเนี่ยเอ๊ะมันใหม่พอหรือยังหรือว่ามันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นได้นะครับผม ครับผม วันนี้ผมก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ครับผมครับ ครับ